โอ้ยหนาวทั้งอากาศ
โบราณเขาบอกถ้าลงเรือเนี่ยห้ามพูดถึงจระเข้
พูดไม่ได้เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพ่อแม่พาไปสวนสัตว์
เข้าป่าห้ามพูดถึงเสือ
พูดไม่ได้เดี๋ยวพ่อพาไปเขาดินอีกไปดูเสือ
แกกลัวผีไหม
ผีเหรอ
เคยถามจริงเคยเจอไหม
โอ้นี่แค่พูดขนลุกนะ
เหรอ
เออพูดแล้วขนลุกนะ
เคยเจอเหรอ
สมัยเด็กๆนะ
เอาเรื่องจริงเลย
เออถ้ามึงคิดโกหกมึงไม่ต้องฟังกูไง เออ
เออได้นอน
เอาเรื่องจริงเลยไหม
เอาเรื่องจริงอ่ะเคยเจอไหม
อันนี้เจอมากับตัวเลยกลับมาจากต่างประเทศตอนนั้นกลับมาจากไปคลอดต่างประเทศไง นี่คลอดที่อเมริกา
นอนละ เอาจริงเอาจริงไม่เอาอเมริกาไม่เอาเอาเจอผีเคยเจอไหม
ก็เจอไงก็เจอไงสมัยตอนอยู่บ้านนอกไง
เป็นไง
คือกลางคืน
เออ
แต่ก่อนเนี่ย6 โมงมืดไหม
บ้านนอกก็โพเพแล้วแหละ
ไม่ต้องมานอกในกรุงเทพก็มืด6 โมงก็หลับกันแล้วถ้ามันอยู่บ้านนอกหลับไหม
เออ
หลับกัน
แล้วยังไงอ่ะไปไง
ก็นอนสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งมาแล้วเดินผ่านแบบเดินผ่านประตูเพราะนี่นอนหันหน้าออกประตูไง
เออ
จริงโบราณเขาบอกว่าห้ามนอนหันหน้าออกประตูคนเราเนี่ยเวลาโดนแสงอะไรก็แล้วแต่นอนไม่หลับนะ
เมื่อไหร่ผีมึงจะมา ผีมาเลย
ก็นี่ผีมาแล้วไง
มันมาไงอ่ะ
ก็เดินผ่าน
รู้เลยว่าเป็นผี คนหรือเปล่า
ถามว่าดึกป่านนี้ใครจะมาเดินฮะ3 ทุ่ม 4 ทุ่มใครจะมาเดิน
ก็อันนี้เดินมาก็คนต่างถิ่นไม่ใช่ผีหรอก
ถ้าคนต่างถิ่นเรารู้
รู้ไง
อันนี้เดินเดินมันไม่เห็นหัวมึงไง
เฮ้ย
เดินไม่เห็นหัว ก็บ้านสูง2 ชั้นอ่ะ
แล้วไงยายรู้ไงผีไม่มีหัว
ก็มันเดินผ่านไง
เออ
นอนหันหน้าออกประตูเดินผ่านปื๊ด พอหยุดปุ๊บนี่ก็ยังนอนอยู่ไง
อืม
ก็ยังไม่กล้าลุกแต่เอาเถอะใครก็รับ ใครก็ผีหรือคนก็ต้องลุกขึ้นมาดู
เออ
ลุกขึ้นมา
เออ
มันเดินไป
อืม
เดินไปแล้วก็เดินออกไปหน้าบ้าน
เออ
แล้วก็มองเฮ้ยไม่เห็นหัว
ผีหัวขาด
ไม่ใช่ผีหัวขาดมีหัวมองเข้าไป โอ้โห สูงหัวติดเมฆอ่ะ
มึงดูกี่ม้วนเนี่ย ดูหนังหรือเปล่า
ไม่ใช่หนังผี
เรื่องจริงอ่ะ
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นผีหรอก
เปรตก็เปรต
ไม่รู้เหมือนกัน
เปรต เปรตปากเล็ก
ยามหมู่บ้านเป่านกหวีด ตอนแรกเราก็นึกว่ายามเป่านกหวีดไม่ใช่
ๆเออ
เสียงอยู่ข้างบนนี่หว่า
หัวนี่ถึงเมฆเหรอ
หัวถึงเมฆไม่รู้ทำไง
เออ
ปีน ขึ้นไป
ปีนแล้วปีน
ปีนตัวมันขึ้นไป
ปีนขาผี
ขึ้นไปแค่นี้ล่วงล่วงไม่รู้ทำไงตัดสินใจอ๋อมันมีวิธีปีนขนหน้าแข้งมันไง รวบเอามือมันวัดขนหน้าแข้ง โหนโหนโหนปุ๊บกระชากตัวขึ้นไปเอว
เออเอา
กระชาก
มึงมาถึงขั้นนี้แล้วก็ต้องนั่งฟังแล้วล่ะ
มัดพันตัวพันตัวโหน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 ขึ้นไปจับตัวมัน
เออ
จนขึ้นไปถึงตัวหน้ามันอ่ะ
เหรอ
เออถึงได้รู้ว่า เปรต
แล้วจะไงยังไงต่อ
เขาถามว่าเปรตหรือเปล่า
คุยกับมันอีก
คุยมันดีๆเนี่ยใช่เปรตไหมเขาบอกเขาไม่ใช่ แล้วเป็นใครบอกเป็นเปรต
เรียกว่าเวลานี้นอนดีกว่าไหม
ก็ถึงรู้ว่าเป็นเปรต
พอรู้เป็นเปรตปั๊บ
ก็เลยตัดสินใจบอกว่ากรีดเลือดสาบานกันไหมว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
โอ้นอนแล้วงั้นน่ะ
มึงไม่มีเรื่องเล่าเรื่องผีมั้งเหรอ
โอ้ยใหญ่เล่าอะกลัว
กินเอากับข้าวมาเขากิน เอาข้าวมากินหิวข้าวเลย
หิวข้าว
ก่อนเอาลงมากี่วันเนี่ยไป
ไปเอาข้าว
ไปเข้าไป
เฮ้ยเริ่มชัดแล้ว
ไม่อันนี้เขาพูดเอง
ได้
พูดได้
อ้าวเหรอ
เอ้าโอ้
พูดได้
อ๋อเมื่อกี้เขาส่งภาษากัน
เมื่อก่อนคนในเมืองนั่นแหละ
เออ
ดีนะไม่เจอผีกันเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยมีเหรอ
เฮ้ย
นั่ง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 
อ้าว
ก่อนคนในเมืองนั่นแหละ
เออ
เจอผู้หญิงหลอก
เมื่อก่อนเป็นคนในเมือง
ใช่เมื่อก่อนเข้ามาเนี่ยกลัวนะกลัวมากเลยเมื่อก่อน
แล้วเหตุใดที่มาอยู่ในป่าเนี่ย
โอ้ยเยอะเลย
เป็ด
เฮ้ยมันเป็นคนเป่านกหวีดนั่นแหละ เป่าหาหลงทางไง
โอ้เคยเอามาเป็นกลุ่ม
มาเป็นกลุ่ม
โอ้
ตอนนั้นตายหมดเลย
อ๋อเหรอ
มันตายหมดเลย
แล้วเจอไหมในป่านี้เจอไหม
โผเพนี่ระวังนะ
6 โมงไปขึ้นไปแล้ว
6 โมงเย็นประมาณ6 โมงกว่าพระอาทิตย์จะตกเนี่ยมีผีมารับจ็อบ
เฮ้ย
ผีเลย
ผีไงผีจ๊อบ
ผีตากผ้าอ้อมระวังไว้พวกนี้
กระสือเนี่ย
นี่เลยนี่เลยนี่แหละ
แล้วชัด
มีจริงเหรอนี่ไฟวับวับเลยเหรอ
เมื่อก่อนเนี่ยหาอะไรกินไม่เป็นเพราะมันมีนี่มาทำหอกก็มาทำกันเอง
เออ
ใช่เซยกวางเก้ง
เหรอ
มันกินหมดเลยเหรอ
มันกินมันเหลือเนื้อไหมเออเราได้มากินกัน
มันกินแต่เครื่องใน
มันกินแต่ข้างในตอนแรกนึกว่าเฮ้ย มันเป็นหมากัดเปล่าหมาป่าหมาป่ากัดเปล่าวะเฮ้ยไปแล้วมาแล้วจะกินหูแล้วเปล่ามันจะกินใกล้หูเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าใกล้หู
เออ
ที่มากินหูผมก็มี
เฮ้ย
ผีอะไรวะ
สีบ้านมือสองที่ญี่ปุ่น
เอาใช่ไอ้ผีบ้านแต่เราไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้ผูกเขาตายหรือเปล่า
บ้านที่ญี่ปุ่นเลย
เออ
อยู่คนเดียว
มึงไปทำอะไรแถวนู้นมึงมีตังค์ซื้อค่าเครื่องเหรอ
พี่สาวเล่าให้ฟัง
เหรอ
จริง อยู่ชั้นสองไม่มีใครอยู่พอ ดึกๆจะมีเสียงตึ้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 ง
เฮ้ย
ตอนดึกทุกวันเลยมีเสียงตึ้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 ง
แต่ไม่มีคนอยู่
ไม่มีใครอยู่ข้างบนเลย
เฮ้ย
พี่สาวตัดสินใจขึ้นไปดูเลย
เออ
มันก็มาตึ้งตึ้งตึ้งโผล่มาจากโต๊ะทำงานเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
โผล่มาตรงโต๊ะทำงาน
แบบจูออนเลยญี่ปุ่นจูเอาจูออน
ตัวสีน้ำเงิน มีหนวด กลมๆ
เฮ้ยผีอะไรวะ
ผีโดเรมอน
มึงเชื่อเรื่องวิญญาณกันหรือเปล่าวะ
เชื่อนะเจ๊ ไปแล้วเจ๊
ได้ ที่หลังมึงบี้ก็ได้ เฮ้ยเชื่อเรื่องวิญญาณไหมเคยเจอตัวจริงคุณริวนะเชื่อไหม
เป็นไง
ทักกูว่า
ทักว่า
บอกกูอ่ะขับรถทะเบียนตองเก้าไม่ได้
ทำไมเจ๊
มันค่าประมูลแพง
อ๋อมันแพงไง
มันแพง
แพง
เงินไม่ถึงหรอกมึงมีเรื่องผีเล่าเปล่าวะ
เจ๊ มันเรียกอีกแล้วว่าเจ๊
ทำไมผีเจ๊เหรอวะ มันเกิดขึ้นที่ไหนวะอิชา
หนูแบบว่าเจ๊ อะไรช้า
มันเป็นเรื่องอะไรอ่ะ ผีเจอผีหรือว่ายังไง
ฮะ
ผีอำมึงหรือว่ามึงไปเจอเหตุการณ์นั้นมา
หนูไม่มีเรื่องเล่า
มึงทำหน้าซะตื่นเต้นเลยกูนึกว่ามึงเจอผีนอนกันดีกว่าว่า
นอน
เอ็งยิงขู่ก่อน ยิงขู่แล้ว คนหรือเปล่าเนี่ย
ผู้พัน
ไม่ใช่
อะไร
ไฟก็ไม่มีมึงจะส่องอะไรเนี่ย
ไม่ส่องกูจะมาหาไฟ
เฮ้ยนั่งก่อนไม่ใช่ผีนะ
ไม่ใช่แหมเรียกกูเฮ้ย ผู้พัน ทำไมไม่หลับไม่นอนกันเนี่ยฮะ
ก็คุยเรื่องผีกันอยู่โดนทำโทษมีสักเรื่องไหมเรื่องผีเล่าให้ฟังหน่อย
อย่าให้เล่าเดี๋ยวพวกแกนอนก็ไม่หลับ มันน่ากลัว
นะยิ่งน่ากลัวมันยิ่งจะนอน
วันลอยกระทงเมื่อปีที่แล้วนี่น่ากลัวเยอะเลยเฮ้ย
ผีไม่มาเลย
เอ้า พองานพอคนหมดแล้วไงเราค่อยเดินออกจากวัด เห็นเนี่ยคนหัวโล้นๆใส่จีวร เดินในวัด
พระ
เณร
โอ้ คือเดินมาปิดวัด
พอเดินไปหน่อยปั๊บเจออีกแล้วหัวโล้นๆใส่จีวร
เณรพระ มาช่วย
กัน
มาช่วยเจ้าวัดปิด
เดินไปเดินมาพอเดินพ้นจากวัดปั๊บเจอพระไม่ยอมพูดด้วย
ผีแน่ๆ
พระพุทธรูป
มึงให้กูกลัวเลยให้กูตลกเนี่ย
กลัว
แล้ว พอพระหลับปุ๊บทีนี้ก็เจอผีแล้ว
นี่แค่นี้แหละจบแค่นี้แหละ ดูกูกลัวเนี่ยอย่างคืนนี้กูล้มหลับแล้วกูกลัวเรื่องนี้กูกลัวฝังใจเลยเนี่ยอุ้ยกลัวแล้วกลัวมาก
หัวโล้นใส่ผ้าเหลือง
ใช่
เนนพระ เดินไปเจออีกหัวโล้น
โอ้ใช่
ใส่ผ้าเหลืองพระ
เนน น่ากลัวน่ากลัว
พระไม่พูดด้วย
ไม่พูด
พระผีป่ะ
พระพุทธรูป
ไปนอนนอนนอนเดี๋ยวฉันเฝ้า